ความเหงา สิ่งที่คนเราไม่อยากพบเจอ สิ่งที่เราทุกคนต่างหวาดกลัวอยู่ในใจ แต่แล้ววันหนึ่ง ฉันก็ได้พบกับตัวตนของความเหงา ตัวตนที่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ตัวตนที่ช่างคล้ายกับฉันเหลือเกิน ซึ่งเรื่องทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นตอนที่ วันสุดท้ายของการเรียน วันนั้นเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งสำหรับฉัน วันที่ตัวของฉันถูกโยนลงพื้นและแตกละเอียด ฉันพยายามเก็บมันขึ้นมาและประกอบมันให้เหมือนเดิม มันดำเนินไปแบบนี้ซ้ำๆในทุกๆวัน ตลอดชีวิตของฉัน ฉันไม่เคยได้ยินเสียงรอบตัวใดๆ มันทำให้ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องออกเสียงพูดยังไง ฉันรับรู้สิ่งต่างๆได้ผ่านเพียงแววตาและท่าทางของผู้คน แต่แค่นั้นมันก็มากพอ มากพอที่จะบอกว่าฉันนั้นแปลกแยกและสมควรอยู่คนเดียว แต่ณวินาทีนั้นเอง ฉันสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง ความรู้สึกที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน จู่ๆ มือสีดำอันน่าสะพรึงยื่นมา พร้อมกับลูกกวาดสีสันสดใส ช่างเป็นภาพที่ดูขัดแย้งกันเสียเหลือเกิน ใช่ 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 เขาดูใจดีแต่เหงาหงอยฉันสัมผัสได้ แม้ว่าเขาจะไม่มีหน้าตาให้ฉันได้เห็นก็ตาม ฉันกลับรู้สึกปลอดภัย ทั้งที่นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ดูน่ากลัวที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอในชีวิต มือของฉันยื่นออกไปรับลูกกวาดนั้นไว้อย่างเป็นธรรมชาติ หูที่ควรจะดับสนิทของฉันกลับได้ยินเสียงของเธออย่างชัดเจน เสียงที่บอกกับฉันว่า ใช่ นี่คือลูกกวาดของเธอ มันกลับมาสมบูรณ์แล้ว แม้จะพบกันครั้งแรก ฉันกลับรู้สึกเข้าใจตัวตนนั้นอย่างน่าแปลก เธอหรือเขาคนนี้เองก็คงไม่ได้อยากจะแปลกแยกและโดดเดี่ยว เธอเองก็คงอยากมีตัวตนและถูกจดจำ หรือที่จริงแล้ว ฉันเองเนี่ยแหละที่อยากจดจำเธอ ฉัน การได้มีหน้าตานั้น คงจะเป็นสิ่งที่สำคัญกับเธอไม่น้อย เธอดูดีใจมาก และเสกลูกกวาดให้ฉันมากมาย ฉันรีบดึงตัวเองออกมาจากภาพที่เหมือนความฝันนั้น คิดว่าควรออกมาจากตรงนั้นสักที แต่การรีบเดินออกมาของฉันคงไม่ช่วยอะไร ตั้งแต่วันนั้นทุกเช้าตอนแปรงฟัน ตอนรอรถ ทุกที่ที่ไป ทุกช่วงเวลา จะตอนตื่น หรือตอนนอน เธอก็ยังคงตามติดฉันไม่ไปไหน เธอมาจากที่ไหน คุณพ่อกับคุณแม่ของเธอล่ะ จริงๆแล้วเธอเป็นใครกันแน่ เธอไม่เคยตอบคำถามฉันเลยสักครั้ง สิ่งเดียวที่เธอบอกกับฉันมีเพียงแค่ ฉันเหงา ฉันทรมาน ฉันเหงา ฉันเจ็บปวด เธอมักจะเขียนข้อความบอกกับฉันซ้ำๆ ฉันไม่ได้รู้อะไรจากเธอเลย ฉันได้รู้เพียงแค่ เธอเจ็บปวดและสุดแสนจะทรมาน เธอเหงาหงอยและต้องการการยอมรับจากใครสักคน เธอไม่ได้ไม่อยากตอบคำถามของฉัน แต่นั่นก็เป็นคำถามที่เธอตามหาคำตอบอยู่เช่นกัน ตอนนี้ฉันยังคงไม่รู้ว่าเธอเป็นใครมาจากไหน แต่ฉันรู้สิ่งสำคัญที่สุดของเธอ นั่นคือความรู้สึกของเธอ ความรู้สึกของเธอส่งเข้ามาในใจของฉัน มันกระตุ้นให้ความรู้สึกของฉันตอบสนอง ฉันยอมรับในตัวเธอ และเรายอมรับซึ่งกันและกัน ตอนนี้ฉันหยุดตั้งคำถามและใช้เพียงความรู้สึก ฉันอยากให้เธออยู่ด้วยกันและหาคำตอบของคำถามไปด้วยกัน เวลาค่อยๆผ่านไป ฉันไม่รู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเธอ แต่ดูเหมือนเรานั้นช่างคล้ายกัน คำถามเกี่ยวกับตัวเธอเริ่มสะท้อนกลับมาถามตัวฉันเอง ฉันเป็นใคร ฉันมาจากไหน ฉันเหงาหรือเปล่า ฉันอยากเป็นที่ยอมรับอย่างนั้นเหรอ ฉันได้ข้อสรุปของตัวเอง ฉันคิดว่าเธอเหมือนกับเด็กคนหนึ่ง เด็กน้อยที่กำลังค่อยๆรู้จักโลกใบนี้ ค่อยๆรู้จักชีวิต และเธอกำลังค่อยๆเรียนรู้ตัวเอง ดูเหมือนเด็กคนนี้กำลังจูงมือของฉันและเติบโตไปด้วยกัน แต่แล้ววันหนึ่งร่างกายของเธอก็เริ่มเลือนลาง ภาพของเธอที่ค่อยๆจางลงทำให้ฉันหวั่นใจ แต่ความรู้สึกของฉันกลับเห็นเธอชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เธอมีตัวตนชัดขึ้นกว่าครั้งแรกที่พบกันอย่างเห็นได้ชัด ฉันหวังเพียงว่าเวลาที่เหลืออยู่จะทำให้เรากักตุนความสุขเอาไว้ได้มากพอก่อนที่เราจะจากกัน กระทั่งเธอหายไป ฉันกลับรู้สึกถึงเธอได้อย่างชัดเจน เหมือนเธออยู่ใกล้ๆ ใกล้มากจนสัมผัสได้ ทั้งที่เธอไม่ได้อยู่ตรงนี้ การจางหายไปของเธอ ทำให้คนอีกคนหนึ่งค่อยๆชัดเจน ซึ่งนั่นคือตัวของฉันเอง ตัวของฉันที่หลบอยู่ในเงามืดลึกสุดของหัวใจ ค่อยๆส่งเสียงให้ฉันได้ยินชัดขึ้นเรื่อยๆ มันค่อยๆก่อกำเนิดตั้งแต่ที่ฉันอยู่กับเธอ และเสียงดังฟังชัดเมื่อเธอหายไป เธอคงหงุดหงิดฉันที่ไม่เคยฟังเสียงของเธอเลย จนกระทั่งต้องออกมาให้ฉันเห็น ออกมาตะโกนใส่หัวใจของฉัน ให้รับฟังเสียงของเธอเสียที ตอนนี้ฉันได้ยินเสียงทุกอย่างชัดเจน มันไม่ใช่เสียงจากรอบๆตัว แต่เป็นเสียงที่ดังกังวานอยู่ข้างใน จนฉันได้ยินมันชัดเจน ตอนนี้ฉันมีเธออยู่ข้างๆเสมอ และจะไม่เหงาอีกต่อไป เธออยู่ข้างในนั้น ฉันได้ยินเสียงของเธอแล้วนะ ตัวฉันเอง